สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขาย อี พี นี้ อี พี ที่สามแปดศูนย์ เช้านี้หนึ่งชุด ยี่สิบสี่ รายการ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบ หนึ่งองค์ สองร้อยบาท สององค์ สามร้อยบาทนะคะรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงรายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นรายการพิเศษเปิดให้พี่ๆ องค์ละ สองร้อย บาท รวมส่งทุกรายการนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ เรามาชมรายการที่หนึ่งกันนะคะ พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าหนุ่ม จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เปิดให้พี่ๆหนึ่งองค์ สองร้อยบาท สององค์ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ พระเนื้อว่าน พิมพ์ชลูด หลวงปู่ทวดนะคะ ปีเก้าเจ็ดนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ ลายกนกนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่หก พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าแก่นะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ผิวเดิมๆนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด พระท่ามะปาง เนื้อดิน จังหวัดพิษณุโลกนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบ พระลีลา เม็ดขนุน กุทุ่งเศรษฐี สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด พระนางพญา กุโลงทอ สวยๆ เก่าๆนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง พระเนื้อดิน รุ่นแรก หลวงพ่อขอมนะคะ วัดไผ่โลงงัวนะคะ เปิดให้พี่ๆหนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม พระซุ้มกอ พิมพ์ขนมเปี๊ยะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ พระศิวลีรุ่นแรก หลวงพ่อกวยนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า พระปิดตา เนื้อโลหะ เก่าๆนะคะ ไม่รู้ที่ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ เก่าๆเดิมๆนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ ลายกนกนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด พระนางพญา พิมพ์เทวดา จังหวัดพิษณุโลกนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเก้า พระรูปหล่อ หลวงพ่อทบ วัดชนแดนนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ วัดระฆังนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นรายการพิเศษนะคะ เปิดให้พี่ๆสองร้อยบาทรวมส่งทุกรายการนะคะ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ ไม่มีลายกระหนกนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พระหลวงพ่อเนียม จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม พระปิดตา เนื้อเมฆพัด วัดทองนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ผิวเดิมๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ เช้านี้ลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ